เตือน มีบุหรี่ไฟฟ้าไว้ในครอบครอง ซื้อขายหรือสูบในที่สาธารณะผิดกฎหมายหรือไม่ วันนี้ผู้กองลูกตาจะไขข้อสงสัยให้ฟังกันค่ะ โทษของบุหรี่ไฟฟ้าตามกฎหมายไทยมีดังนี้ 1. โทษของผู้ครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับ 4 เท่าของมูลค่าสินค้าของกลางถูกยึดและริบ 2. โทษของผู้จำหน่ายหรือให้บริการบุหรี่ไฟฟ้าจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 3. โทษของผู้นำเข้าหรือผู้ผลิตบุหรี่ไฟฟ้าจำคุกไม่เกิน 10 ปี ปรับไม่เกิน 1 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 4. โทษของผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าในเขตปลอดบุหรี่ ปรับสูงสุด 5,000 บาท บุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายทุกกรณี ใช้เมื่อไหร่ เสี่ยงเมื่อนั้น หากประชาชนพบการกระทำความผิดเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า และผลิตภัณฑ์ยาสูบที่ผิดกฎหมาย สามารถแจ้งข้อมูลได้ที่ 191 หรือ 1599 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ